จังหวัดสุโขทัยจัดกิจกรรม Kick Off การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่ลานสนามฟุตบอลทุ่งทะเลหลวงสเตเดียม จังหวัดสุโขทัย นายสุชาติ ทีฆสุขผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดสุโขทัย และรับชมนิทรรศการการนำเสนอมาตรการ และกิจกรรมการปฏิบัติงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุโขทัย หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุโขทัย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย รวมทั้งภาคเอกชน ด้วยปัจจุบันพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยพบค่าปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชน ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคม การคมนาคมและการท่องเที่ยว สาเหตุจากการเผาป่า หาของป่า ล่าสัตว์ และที่สำคัญคือการเผาวัชพืชทางการเกษตร เพื่อเตรียมการเพาะปลูกของเกษตรกรโดยไม่มีการควบคุม จังหวัดสุโขทัยจึงจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น เพื่อแสดงความพร้อมในการรับมือกับปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยกำชับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการการทำงานและแก้ไขปัญหาร่วมกัน และเร่งสร้างความเข้าใจต่อประชาชนถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น ทั้งปัญหาสุขภาพและสิ่งแวดล้อม พร้อมบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
ณ ปัจจุบันนี้ในจังหวัดสุโขทัยเราได้มีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์นะครับ เพื่อใช้ในส่วนของการรับแจ้งและจะ ในการสั่งการนะครับ เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ซึ่งเรามีการประชุมคณะ ทำงาน กันเป็นประจำนะครับ เมื่อได้รับแจ้งนะครับจุดต่างๆนะครับ เราก็จะมีการสั่งการลงไป เจ้าหน้าที่ทุกส่วนราชการและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะได้ลงพื้นที่นะครับ ไปดำเนินการอันดับแรกก็คือไปดับไฟณที่จุดต่างๆ ในส่วนมาตรการเชิงลึกเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการป้องกัน เพราะว่าในมาตรการเชิงรับนะครับ การรับแจ้งเหตุการ เผชิญเหตุเนี่ยเรามีมาตรการแล้วก็เสริม เครื่องไม้เครื่องมือและกำลังเจ้าหน้าที่ไว้พร้อมเพรียงแต่ปีนี้เนี่ยนะครับก็ต้องเรียนตรงๆว่าจังหวัดสุโขทัยก็จะนำมาตรการในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย มาใช้อย่างจริงจัง
จากนั้นท่านประธานในพิธีได้กดแตรสัญญาณ ยานยนต์ดับเพลิงฉีดหมอกน้ำ พร้อมปล่อยขบวนรถตรวจการและรถบรรทุกน้ำ Kick Off การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดสุโขทัย